สวัสดีมะลิจ๋า สวัสดีกัปตัน นี่กัปตันนะครับ กัปตันกัปตันกัปตันมันชอบเล่นอย่างเงี้ย ส่วนมะลิ ตัวฉาเหมือนเดิม กัปตันแตะมือกัปตันแตะมือ ตันแตะมือแล้วตันแตะมือนี้ ตันแตะมือนี้ มะลิ นี่มะลิกำลังท้องใกล้ใกล้คลอดแล้วอีกประมาณสัก10 วัน อ้วนเพิ่งไปตัดขนมาไม่สวยเลย ขนไม่ยาวเลย มะลิ นี่มะลินี่ที่นอนมะลิเต็มเลยมิกกี้เบิร์ด นี่กัปตัน กัปตันมันชอบเล่นอย่างเงี้ยแต่มะลิก็ตัวฉานี่ ตัวฉามัน ตัวฉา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  ทันแต่มือทันแต่มือแล้ว ทันแต่มือ มันจะโดดวัน มะลิจะโดดนี่มันท้องทันแต่มือ นี่กัปตัน แฟนมะลิ โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่บาย